ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ วันนี้ฮะมากับลูกพี่จะกลับไปเป็นคนป่าล่า monster กันอีกแล้ว วันนี้เราจะลองท้าทาย monster ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มสุดแข็งแกร่งกัน ไปดูกันว่าเราจะสามารถจับ monster ตัวใหญ่สุดโหดได้ไหมหรือเราจะตุ้ยเย่แบบบุฟเฟ่ไปดูกันเลย เฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ย husky วันนี้เราจะเลิกเป็นคนป่าไปหาเสื้อผ้ามาใส่แล้วไปล่าลูกกระจอกตัวใหม่มาเป็นพรรคพวก
หมาไม่อยากจะโชว์ซิกแพคอันหล่อเท่ของหมาอีกต่อไป
เฮ้ได้ husky เราไปหาวัตถุดิบมาทำเสื้อผ้ากันดีกว่า
มันต้องใช้อะไรในการทำเสื้อผ้า
ขนหมา husky ยังไงล่ะ
เฮ้ยไม่ได้หมาอย่างเราต้องมีขนไม่งั้นเราจะหนาว
งั้นเอาขนแกะไปก่อนแล้วกัน husky ไปตามล่าหาแกะนี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัวฟาดฟาดไม่ยั้ง
ลูกพี่ได้มาของเรา
เออ
อย่าทำแก่ของ husky
ฉันได้ของเล่นใหม่มาด้วยอยากจะเห็นไหมล่ะ
ไหน
เน่
เฮ้ยทำไมลูกกูบี้มีธนูด้วยอ่ะ
แน่นอนฉันแอบไปคราฟมาเดี๋ยวฉันจะยิงจากระยะไกลล่าแกะแกไปเก็บขนมันซะ
ว้าวสุดยอดไปเลยพี่เหรอ
ได้ไหม
ได้มาแล้วเรียบร้อย
จัดไป
เก็บเบอร์รี่แป๊บ
จะมาหิวเบอร์รี่อีก
ถึงเวลาทอผ้าแล้วพี่เหรอ
ทอผ้าเลยล่ะ husky มาเราเอาหนังแกะที่ได้เนี่ย
เอามาเผาไฟ
ไม่ใช่เอามาสร้างเป็นผ้าซะก่อนต้องการผ้าสองชิ้นในการผลิตจะเกิกมาช่วยฉันสร้างแล้วเข้า
นินน่ะมาช่วยโอ้โหสร้างบนอากาศ
พังโคกแกทำอะไรอะ
โต๊ะก็มีแต่ทำบนอากาศพี่เหรอ
ได้มาแล้วก็นี่เลยเราจะสามารถสร้างเสื้อผ้าได้ว้าวสุดยอด
นินน่ะถักทอบนอากาศอีกแล้วพี่เหรอ
นี่เลย husky รุ่นนี้บอกเลยว่า Heat Resistant จาก Uniqlo
น้องแกะมาช่วยเราด้วยพี่เหรอ
ได้มาแล้วเสื้อผ้าหนึ่งชุดอ้าวอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ที่โต๊ะเนี่ย
เก็บสินี่เน่เป็นไงล่ะ husky หล่อเท่หล่อเหลาเอาการมาล่ะ
เฮ้ยมาอยากมีบ้างหมาหนาวหมาหนาวซิกแพค
หล่อเฟี้ยวเลี้ยวโค้งเลยทีเดียวเราไม่ต้องเป็นคนป่าอีกแล้ว
แล้วแล้วของหมา
อยากให้ฉันทำให้ไหมล่ะ
เฮ้ยลูกไม่ทำให้หน่อย
เรียกลูกพี่สุดหล่อสิจ๊ะ
ลูกพ่อสุดลี
<laughs> ลูกพี่สุดหล่อเว้ย
แล้วลูกพี่จะอุ้มแกไปไหนเคลี้ยงมันเป็นลูกบอลว้าวพี่ลูกบอลเจออะไรบางอย่าง
กดผิด
ลูกพี่มาเจออะไรบอลเขียวๆอ่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ
คืออะไร husky
คืออะไรก็ไม่รู้พี่หรอกว้าวลูกปั้นอะไรไม่รู้พี่หรอกไอศเทม
เสร็จแล้ว husky มาเอาเร็วเข้า
เฮ้ยเราแป๊บนึงมากำลังไปพี่หรอกสะบัดน้ำแป๊บนี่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 ว้าวหมามีเสื้อผ้าใส่แล้วหล่อเหลาเอาหานหมอ
หล่อเฟี้ยวและเลี้ยวโค้งเป็นจำนวนมาก husky มันได้เวลาที่เราจะไปตามล่า monster ตัวใหม่กันแล้ว
ใช่แล้วเกมนี้มันคือเกมคนป่าล่า monster เพราะฉะนั้นเราต้องไปหา monster ที่แข็งแกร่งมาเป็นลูกกระจอก
ว่าแต่มันไปทางไหนวะ
นั่นสิ
<laughs>
ว้าวลูกกูพี่แมวน้อยขยันขันแข็งมา
บอกเลยว่าเป็นแมวสายขุดแร่ทำงานแลกของกินอย่างคุ้มค่า
สุดยอดไปเลยโอ้น้องแก่ก็ช่วยกันแบกหินแบกปูนพี่หรอก
นี่ husky ฉันมีอะไรจะโชว์แกอีกแล้วแหละ
ลูกพี่มีอะไร
ฉันกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างอยู่ตะการตาเป็นจำนวนมากแกอยากจะเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยมาอยากเห็นแล้วอะ
แป๊บหนึ่งสร้างอยู่มาช่วยกันสร้างเร็วเข้า
ไม่เอามาขี้เกียจ
ไอ้ husky ก็ไม่ต้องใช้นะ
เฮ้ยมาช่วยก็ได้นินโอมาเกาหัวแมวพี่หรอก
และแล้วเราก็จะได้สิ่งนี้นั่นก็คือ husky ดูดูจับตาจับตัวดูเน่พาราชูตยังไงล่ะ
ว้าวบอยอยากได้อยากมีพี่หรอก
เอาไว้ล่อนลงที่สูงมาเดี๋ยวฉันคราฟให้
ถึงเวลาออกล่า monster ตัวใหม่แล้ว
ลุยเลย husky ว้าว
วู้ฮู้ เกือบไปแล้วพี่ล็อกกลางล่มไม่ทัน
โถถังอุ๊ยอุ๊ย husky ฉันเห็นอะไรแดงๆอ่ะ
ว้าวมาเห็นอะไรขาวๆไกลๆด้วยพี่เหรอ
นั่นมันหมาป่าไฟ husky
ส่วนนั่นน้องหมาป่าปุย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 ปุกปุกปุย ลูกพี่มาอยากได้น้องปุกปุยอ่ะ
เอาตัวไหนก่อนเด
เนี่ยมาเจ้าน้องปุกปุยพี่เหรอ
มาฉันยิงแล้วแกจับละกันจับเลยจังหวะนี้แหละ
น้องปุกปุยจ๋าหนินเน่
husky ได้ไหม
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์กลับบ้านกับพี่นะน้องจ๋าวเจ๊มาได้แล้วพี่เหรอ
ต่อไปก็นี่เลยหมาป่าไฟตัวนั้นอุ๊ยอุ๊ยแป๊บนึง husky ตรงนี้ก็มีนกเพนกวินว่ะ
ไหนลูกพี่อยากได้นกกลับบ้านไหมอ่ะ
นี่ไง husky นกเพนกวินขอนกเพนกวินอยากกินนกแก้งอุ๊ยมันแขวแก้ว
หนินเน่
นี่เจอแมวนี่แมวเราช่วยตบด้วยเห็นไหม
เฮ้ยมาเรียกน้องเหมียวไปช่วยตีด้วย
โอ้โหมันมัน มันเสกเวทน้ำใส่ฉัน husky ฉันกำลังจะเย้จับนกเพนกวินได้แล้วโอ้โห
สุดยอดไปเลยแล้วหมาจิ้งจอกไฟไปไหนแล้ว
เออเออว่ะลืมไปเลย <laughs> ไปเก็บบอลฟรีก่อน
เฮ้ยมาเห็นบอลฟรีเหมือนกันเก็บ
อุ๊ยไอหมาโง่เหมือนเหมือนมันจะเป็นของฉันนะ
มาเก็บตัดหน้าพี่เหรอ
เก็บปุ๊บเรียกออกมาปั๊บเลยน้องเพนกวินออกมาเลยลูกแน่ทำไมเลือดมันเหลือน้อยงั้นนะ <laughs> เออเราเพิ่งเก็บมันมามันก็เลยเลือดเหลือน้อย
ก็พี่หรอก ลุกไปดูลุกไปดู น้องปุกปุยจัง
อุ้ยน่ารักสุดๆไปเลยตัวนี้มีมีดียังไง husky
น่ารักเหมือนฮัสกี้
ฮัท
ลูกกูพี่หมาเห็นอะไรอีแร้งอีกาตัวใหญ่นั่นด้วย
เฮ้ย husky มันเลเวลสิบ <laughs> ชิ่งก่อนดีกว่า husky มันน่าจะแขวแกวว่ะ
และไอเห็ดโดดได้นี่ตัวอะไรอ่ะ
นั่นนะดิ husky
ลูกพี่หมาเจ้า
จัดไป
หนินเห็ดโดดได้หนินเน่
จังหวะนี้แหละจับเลย husky
ลูกพี่มาทำตัวย้วยด้วยหนินเน่ ลูกพี่มันพ่นขี้ฟันใส่ฮัสก
<laughs> โสดาด้า
ี้ เจ๊มาได้เห็ดตัวย้อยกลับบ้านอีกตัวพี่เหรอ
ฉันเจอกล่องแล้วไม่รู้กล่อง item เก็บก่อนเลย
ลูกพี่หมาป่าไฟพี่เราไปไหนแล้วอะ
หมาป่าไฟเดินลงทะเลไปเลย husky
แบบนั้นก็ได้เหรอ
เปิดวาร์ปแป๊บหนึ่งนี่เปิด fast travel เจ๊กเกิกเพื่อความอุ่นใจ
เฮ้ยหมาเอาด้วย
husky ดูดิไอหมาป่าไฟมันลงไปเล่นน้ำทะเลเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
ว้าวจิ้งจอกไฟชอบน้ำทะเลพี่เหรอ
กฎฟิสิกส์ไม่มีอยู่จริงในเกมนี้เอาละฉันจะ stealth ยิงมันแบบจากระยะไกล
หมาจะเล่นน้ำกับมันพี่เหรอ
จ่อยจะเบออืมเพื่อนแกเพื่อนแก
โอ้โน น้องตุยเย่
ฉันตามล่ามันมาตั้งนานไอ้ไอ้ไอ้บ้า
ก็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 มาอยากอยากอยากช่วยช่วยยิงนิดหน่อย ลูกกูพี่มาเจอช่างน้อยช่างน้อย
ช้างน้อยจริงด้วยแล้วหมาป่าไฟฉันไปไหนอะ
อยู่ไหนไม่รู้อะแต่มาเจอช้างน้อยที่กำลังจะขวิด husky พี่หรอกโน้นนะมันเจ็บ
เฮ้ยโอ้โหมันพ่นน้ำใส่เราด้วย
นี่นี่กลับบ้านกับพี่เถอะน้อง
ได้ไหมสามารถเล็ดไหม
เจ ลูกพี่มาเห็นอะไรโดดดองแดงข้างหน้า
ตัวอะไรวะเขียวๆอุ้ยเหมือนจะเป็นลิง husky ลิงเขียวเหนียวซับ
ว้าวพี่ลองสุดท้ายก็ไม่เห็นจะได้จิ้งจอกไฟเลย
ก็มันมีบาตอนนี้ไม่รู้มายิงจิ้งจอกฉันตัวเย่ husky คราวนี้อย่าให้พลาด นี่ยิงไปก่อนหนึ่งทีเปิดสักราชสองทีอู้ติดที่เขา
ว้าว
ไอ้เพนกวินกูจะเอาแล้ว <laughs> นอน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 นอ
ลูกพี่เก็บไอ้กวินก่อนสิอะ
มาเข้ามานี่เลยมาไปฉีดน้ำใส่ลิงหงายเก่งไปเลย
ลูกพี่หมาไล่เก็บเห็ดหมาเป็นหมารักธรรมชาติ
เก็บไปก่อนฉันจะเก็บลิงหายจะปะจังหวะนี้แหละหายจะปะหายจะปะมันลดละสกี้มีเปอร์เซ็นต์สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อืมได้ไหมได้ไหม
ลิงจ๋ากลับบ้านด้วยกัน
เย้ husky เปอร์เซ็นต์กำลังเพิ่มขึ้นว้าวได้ลิงแล้วจ๋อเจ๊กเจี๊ยกมานี่สิลูกจ๋า
เฮ้ยหมาจะโชว์นี่เลยพี่เหรอช่างน้อยช่างน้อย
ช้างน้อยน่ารัก
และไหนหมาป่าไฟ
<laughs> ยังหาหมาป่าไฟไม่เจอมันไปไหนแล้ววะเนี่ย
ลูกพี่หมาอยากได้น้องอีแรงอีกาบนนั่น
ลองไหมล่ะ husky ลองลุมมันไหมล่ะ
แต่เลเวลมันน่ากลัวมากเลยนะ
อ้าวมันต้องลองไง husky ของแบบนี้
ตัวแย่มางานงอกเลยนะพี่เหรอ
งั้นไว้วันหลังดีกว่า <laughs> แอบเสียวเหมือนกันอยู่ไกลจากบ้านซะด้วย
ลูกพี่มันเย็นย่ำแล้วอ่ะ
เย็นย่ำค่ำเช้าฉันก็ยังไม่เจอจิ้งจกไฟเอ้ยจิ้งจอกไฟ
เจอแต่แม่หมอตัวบิ๊กบึ้มเนี่ยพี่เหรอ
ไหนว่าจิ้งจกไฟของฉันเฮ้ย
จิ้งจอกจ๋า
เจอแล้ว husky เงียบๆเลยนะแกไม่ต้องยุ่งเลยนะคราวเนี้ย
ว้าวไม่ต้องสองตัวพี่เหรอ
มันกำลังวิ่งหนี husky ดีนะที่หางมันเป็นไฟง้างธนูยิงจังหวะนี้แหละ นี่จะกึกอีกสักทีหนึ่ง โอ้
ลูกพี่เก็บลิงมันก่อนไหมเอาตัวแย่ไปแล้ว
ยิงแรงเกินแป๊บนึงลิงน้องลิงมานี่สิลูกหายจะปะอีกสักดอกนึงหายจะปะเอาเข้าไปตี
ลูกพี่ยิงไม่ได้แล้ว
เข้าไปตีมันเข้าไปตี ตีเสร็จแล้วก็จับเปอร์เซ็นต์ติด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะจะได้ไหมวะเย้แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์กำลังจะสำเร็จแล้ว husky
เย้ ในที่สุดวู้ฮู้
อย่างนี้ต้อง
จืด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 
แต่ถ้ามันไม่มีหมามายิงให้ตัวเย้งแต่แรกก็ได้ไปนานแล้ว
หมอมีอะไรจะบอกพี่ร็อคด้วย
อะไรอ่ะ
นั่นมันไอ้กวินพี่ร็อคต่างหากที่ลาสนินนินนินนโทษ husky ไม่ดูเลยนกตัวเองนั่นแหละ
อ่ะสรุปไม่ใช่แกเหรอ
ไม่ใช่ husky ซะหน่อย
นั่นทำไมแกไม่ปฏิเสธแต่แรกวะ
ก็ก็หมาไม่ค่อยแน่ใจ
<laughs> นี่ดูน้องจิ้งจอกหางไฟของฉันน่ารักไหมล่ะ
ว้าวน้องหน้าตาน่ารักหมอ
นี่ให้แสงสว่างตลอดเวลาแบบไม่ต้องถือคบเพลิงแบบเป็น auto flame
ว้าวพี่ร็อค
เราต้องเดินผ่านแบบเงียบๆมันหลับมาแล้ว
ลูกกูพี่ดูแมวมันนอน
จะถึงบ้านเราแล้วฮัสกี้
ลูกพี่ผี
เฮ้ยว้าผีจริงด้วยตัวอะไรวะเนี่ย
ผีสีม่วงมาอยากได้อะ
จ๋ายเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบอืม
เออผมผมผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับ
เปิดก่อนได้เปรียบจากวันนี้แหละฮัสกี้อืมจับ
อ้าวว้าว
จึ๊กกึกจึ๊กกึ๋ยติดไหมติดไหมเย้ฮัสกี้จะกำลังเจอจับผีได้ว้าวเจ๊
เจ๊ได้ผีกลับบ้านหนึ่งตัวพี่เหรอ
อีกตัวเอาไหมให้แกตัวเนี้ยฮัสกี้เลเวลเจ็ดเนี่ย
ว้าวเลเวลเจ็ดเลยเหรอ
<laughs> ลองไหม
แต่หมายังมีผีกลับบ้านพี่เหรอ
มาฉันส่องไฟให้ละจังหวะนี้
นินนะผีจ๋ากลับบ้านกับพี่เถอะน้อง
ว่าฮัสกี้
น้องนาง
โชคดี
ลูกไปช่วยมาด้วย
<laughs> ช่วยช่วยก็ได้วะ
เบล
เบอร์อะไรล่ะฮัสกี้มาฉันช่วยยิงจังหวะนี้แหละ
อ๋อโนพี่หรอกน้องตดตดเหม็นหมอกลับบ้านกับพี่เถอะน้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองพี่เหรอ
จับมันแล้วเข้า ได้ไหม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่เหรอ
ทำไมมันดวงดีจังวะ
เจ๊พี่ลองหมาติดติดพิษนะหมาเหม็นนะ
<laughs> ได้ผีมาเป็นลูกน้องยังไงก็คุ้มถึงบ้านสักทีฮัสกี้ก่อนอื่นเลยเราต้องนอนก่อน
จะว่าไปกินข้าวก่อนก็ดีพี่ล็อก
เฮ้ย
ว้าวดูดูสัตว์เลี้ยงของเรานอนสิพี่ล็อก
<laughs> นอนหงายท้องกันทีเดียวเชียวเอาตัวนี้ไม่มีเตียงอะฮัสกี้
ที่นอนไม่พอพี่ล็อกใจร้ายมากสร้างให้ไม่ครบ
เอาความผิดฉันอีกสร้างเพิ่มก็ได้วะ
แล้วลูกกูพี่นกฮูกบุกบ้านอ่ะ
หน่อยแน่หืมอืมมาบุกอย่างนี้มันหยามเกียรติของนักล่ามอนสเตอร์
นี่เนี่ยตีด้วยคบเพลิง ตีด้วยคบลูกกูพี่
เออ มังอ่ะ
ผมเปล่าไอ้จอกไฟเนี่ยเป็นคนทำ
จอกไฟอะไรจอกไฟยืนเฉยๆเนี่ย
มาสกิดนิดเดียวด้วยแค่ตะบองไฟมันทำให้มันตัวแย่ไม่ได้หรอกพี่
โอ้จับนกฮูกเลย <laughs> ฉันยิงธนูแรงไปหน่อยฮัสกี้เออไม่เป็นไรละกันนะ
โธ่พี่ลองดูนกฮูกตาลายไปแล้วเนี่ย
<laughs> ว้าวฮัสกี้ไอเห็ดหน้ายุของแกกับไอลิงเขียวของฉันมามาช่วยโปรยเมล็ดพันธุ์เนี่ยเห็นไหม
พี่ลองมาช่วยถุยน้ำลายมากกว่า
<laughs> โอ้ยซกมกนะเนี่ยนี่ไอตัวผีนี่ก็ช่วยแบกหินเห็นไหมสุดยอดไปเลยแต่ละตัวมีประโยชน์
เฮ้ยลูกพี่หมาอยากรู้ว่าช้างน้อยช่วยอะไรอ่ะ
นี่ฮัสกี้ดูเพนกวินกับช้างน้อยมาช่วยกันรดน้ำต้นไม้้น่ารักสุดๆไปเลย
นี่รดน้ำต้นไม ว้าวผีกระสือแบกของพี่หรอก
สุดยอดไปเลยฮัสกี้บ้านเรานี่มันมีแต่ monster แปลกๆ
ได้ข่าวว่ามันไม่ใช่ผีด้วยพี่หรอก
ตัวอะไรไม่รู้หน้าเหมือนผีเรียกผีไปก่อน
ว้าวรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็นี่เลยหว่านเมล็ดพันธุ์
งั้นหมาอยากรู้ว่าตัวอื่นๆทำอะไรได้อีกอะ
ฮัสกี้มีอะไรจะบอกอะ
ไม่ไรเหรอ
จิ้งจอกไฟทำงานไม่เป็นได้แต่วิ่งเล่นทั่วบ้าน
เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นคบเพลิงเดินได้ไงพี่เหรอ
ก็ถ้ามันไม่มืดก็ไม่มีประโยชน์ไงฮัสกี้
ลูกพี่หมาไม่ไหวแล้วหมาหิวข้าว
จัดไปมาทำกับข้าวกินกัน
ว้าวหมาทำได้แค่เห็ดย่างพี่เหรอ
ฉันทำอะไรได้บ้างวะดูดิฉัน <laughs> ฉันก็ทำได้แต่เห็ดย่าง husky เนื้อเนื้อไม่มีเลยเหรอ
นี่เลยเชฟว้าวพี่ล็อกนี่ไงจิ้งจอกช่วยเผาไฟ
ดูไม่ทันขออีกทีได้ไหม
นั่นไงจิ้งจอกพ่นไฟ
อืม โอเคลูกมีประโยชน์แล้ว
ว้าวเห็ดย่างน่ากินหมอ
มาจัดไปคนละคำสองคำ
อิ่มแล้วพี่ลองนอนหลับกันดีกว่า
มันเช้าแล้วมานอนอะไรตอนนี้เนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรนะใจเราอยากนอนเราก็นอนได้
จัดไป
ลูกพี่นั่นเตียงหมา
เออนะ
The next day.
ลูกกูพี่วันนี้หมาตื่นมาพร้อมความเบียวอยากไปเปรี้ยวกับ monster ตัวใหญ่
ครับได้เลย husky จัดไปว่าแต่ลิงฉันมาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ว่าลิงตัดต้นไม้ได้ด้วย husky
สุดยอดคุยต้นไม้
ลิงขวิดต้นไม้
ไปกันดีกว่าลูกพี่หมาอยากไปเบียวไปเปรี้ยวกับ monster ตัวใหญ่บิ๊กบึ้ม
ไม่ได้หมายถึงไอ้ไอ้แมมมอสตัวนั้นใช่ไหม
เฮ้ยถ้าไม่แมมมอสก็นกยักษ์ละกันพี่เหรอ
จัดไปลุย
มีตัวไหนให้เราเปรี้ยวบ้าง
อ้าวมันไม่อยู่ตรงนี้ว่ะ husky
ไว้พี่ล็อกมันกลัวเรา
<laughs> ฉันว่าไม่ใช่นะ
ที่วันนี้ไม่ได้อยากจะจับเจอจิ้งจอกไฟแต่เริ่มเลยพี่เหรอ
นั่นไง husky ว้าวมีกวางเขาม่วงด้วย
ว้าวเราเปรี้ยวกับตัวไหนก่อนดีอ่ะ
ให้แกเลือกเลย husky
มาอยากได้กวางม่วงอ่ะลูกกูพี่มาอยากได้
ลุยกันไหมจัดไป
หนินเน่
เน่เน่โอ้โห
กวางจ๋า
โอ้โหโอ้โห
โอ้โนน้องปุกปุยปิวไปแล้ว
เอ้ย หลบหลบหลบ
หนินเนี่ยกวางม่วงจ๋ากลับบ้านกับพี่เอาพี่ตกน้ำ
อืม หญิงตูดมัน <laughs>
ลูกกูพี่ husky โดนกวางขวิด
ฉันเห็นอะไรบางอย่างกระเด็นมา husky ไอ้จังหวะนี้แหละ
ว้าวลูกกูพี่หมอบาดเจ็บ
husky จังหวะนี้แหละ
โอ้โนกวางตุ้ยเย่ ว้าวพี่ล็อกอีกตัวไล่ขวิดเราด้วย โนโนโดนลุมอย่าทำ monster ของ husky
husky แกอยู่กัดก็ตุยแล้วนะจะบอกให้
ลูกพี่มีอะไรบอก
อะไรวะ
ธนูหมด
งั้นต้องเอาหอกไปจิ้ม
หนินนะหอกก็ไม่มีหนินนะสับปังตออย่างนี้เลยละกัน
หอกไปจิ้ม อืม จังหวะนี้แหละ จับเลย husky จับเลยจับเลยแล้วเข้าแล้วเข้า husky
ว้าวปลาผิดทิศผิดทางหนินเน่กลับบ้านกับพี่เถอะน้องกวางจ๋า
มันจะได้จริงเหรอวะ
เจพี่หรอก
ว้าว husky แกจับได้จริงปะเนี่ย
มาจับกวางได้โอ้แต่น้องคนนี้บาดเจ็บพี่ล็อกมาจับมักพาเขากลับบ้านก่อน
แล้วลิงใช้ไปไหนวะ
อย่าบอกนะว่าลิงพี่ล็อก
<laughs> ลิงตุยเย่ ว้า ลิงกลับบ้านไปแล้วตุยเย่
ลูกพี่ดู
ไหน โง่ฮัส
เฮ้ยจ้า
กี้เท่สุดๆไปเลยฉันอิจฉาอยากได้บ้างขอจิ้มตูดทีหนึ่งน้องกวาง
เฮ้ยอย่าละแกกวาง husky นินเลย
husky ไอตัวนี้มันมองหน้าหยาบเราอะ
เลือดเหลือแค่นี้พี่ล็อกยังเจ้าอีกเหรอ
ฉันอยากลองของอะ husky เฮ้ยอยากลองสักทีมันจะสักแค่ไหนเชียวดูดิ นี่เป็นไงล่ะจุกแล้วนี่จิ้มแล้วจุก
ว้าวทุกคน
ตัวเย่ไม่น่าเลย
ลูกพี่ช้างกระทืบพี่ร็อคซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว้าวแล้วทำไมพี่ร็อคกลับมาเป็นชีเปลือยล่ะ
ตุเย่ item หายหมดเลยฮัสกี้
นั่นแหละทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยนะ ไว้ อี พี หน้าเรามาล่า monster กันต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
โอ้โหแล้วกวางทำอะไรอะ
กวางทำอะไร
กวางวิ่งเล่น